เดี๋ยวพาผู้ชมนะคะไปตามร้อยสเสด็จพระพันปีหลวงหาสิบปีที่บ้านนาแวงกันแน่ค่ะโดยท่านจังหวัดอุบลราชธานีค่ะเพื่อนใดมีการจัดงานตามรอยสเสด็จพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศมหาผู้มิพลออุลยเดชมหาราชบร,รม,มานาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิจพระบรมราชินีนาถพระบรม,มาราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจค่ะเสด็จเยี่ยมราฎรในพื้นที่บ้านนาแวงอำเภอเขมราชจังหวัดอุบลราชธานีเมื่อปีพุทธศักราช 2 5 18ซึ่งบรรยากาศจะเป็นจังไดไปติดตามจากรายงานนี้ค่ะวัดของเจียมปูราณวาดบ้านานาแวงอำเภอเขมาราชจังหวัดอุบลราชธานีทุกๆปีในวันที่19พฤศจิกายนจะมีการจัดงานตามรอยเสด็จพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุญเดชมหาราชบรมนาถบาพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนน,นีพันปีหลวง ที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจสเสด็จเยี่ยมราษฎรในพื้นที่บ้านนาแหวงอำเภอเขมาราชโดยในปีนี้เป็นปีที่ครบรอบ50ปีประกอบกับก,บการสเสด็จสู่สวรรคาลัยของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชช,ชนน,นีพันปีหลวงเพื่อน้อมสำนึกในพระมหารกรุณาธิคุณและน้อมรำลึกถึงในโอกาสที่พระองค์ได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจสเสด็จเยี่ยมราษฎรในพื้นที่แห่งนี้โดยมีกิจกรรมประกอบพิธีทางาศาสนาลงนามถวายความอาลัยทำบุญตักบาทฟ้อนรำถวายความอาลัย มอบสิ่งของอุปโภคบริโภคให้แก่ผู้มีภาวะพึ่งพิงผู้ตั้งคันการจัดบูธตามรอยเสด็จพระราชกรณียกิจพระพันปีหลวงและกิจกรรมผู้เท่าเราเรื่องเราได้ระดมทุนกันเพื่อจัดงานตรงนี้ให้ความสําคัญเพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และที่สําคัญก็คือเพื่อให้บุตรหลานลูกหลานคนรุ่นหลังได้ตะหนักได้รักและก็หวงแหน แผ่นดินนี้ซึ่งเราถือว่าเป็นแผ่นดินที่เป็นมหามงคลของหมู่บ้านของชุมชนเราที่เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินได้เสด็จมาเยี่ยมได้เสด็จมาประทับรอยพระบาทงานดังกล่าวคณะสงฆ์อำเภอเขมาราชร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลน,นาแวงสภาวัฒนธรรมอำเภอเขามาราชอำเภอเขามาราชและภาคีเครือข่ายร่วมกันจัดขึ้นเพื่อถ่ายทอดเรื่องราวศิลปะวัฒนธรรม สื่อความหมายอันทรงคุณค่าส่งต่อให้กับเด็กเยาวชนรุ่นหลังให้ได้รับรู้และให้ความสําคัญกับเรื่องราวอันเป็นมงคลที่ได้เคยเกิดขึ้นบนผืนแผ่นดินแห่งนี้ตรงนี้นะครับเราจะสื่อความหมายให้ลูกหลานว่าแผ่นดินนี้เป็นแผ่นดินที่สําคัญเป็นมงคลกับพวกเราเพราะฉะนั้นเราต้องรักและก็หวงแหนตลอดไปสิ่งไหนที่คิดว่า จะเข้ามาในแผ่นดินนี้ที่มองว่าเป็นสิ่งที่ไม่เป็นมงคลมองว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีกับแผ่นดินเรากับหมู่บ้านเราเราต้องช่วยกันสก,กัดโดยเมื่อวันพุทธที่19พฤศจิกายนพุทธศักราช2518ในพื้นที่ตำบลนาแวงอำเภอเขมาราชเวลา9นาฬิกา35นาทีพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุญเดชมหาราชบรม,มนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนน,นีพันปีหลวงสเสด็จพระราชดำเนินโดยเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งไม่ยังกองบังคับการกองร้อยทหารราบที่6011พระราชทานถุงของขวัญเวชพันและพระเครื่องแก่นหน่วยแพทย์ทหารตามลำแม่น้ำโขงและภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องตลอดจน มีพระราชปฏิสันฐานกับหน่วยงานต่างๆและจึงเสด็จโดยรถยนต์พระที่นั่งต่อไปยังวัดของเจียมปูรานวาดเวลา12นาฬิกาเสด็จถึงวัดของเจียมปูรานวาดทรงเยี่ยมราษฎรพระราชทานเวชพันธ์สำหรับพระภิกษุได้ใช้ร่วมกับราษฎรได้มีพระราชปฏิสันฐานถึงสถานการณ์ตามชายแดนและความเป็นอยู่โดยทั่วไปแล้วจึงเสด็จโดยรถยนต์พระที่นั่งไปยังโรงเรียนนาแวงทรงเยี่ยมลูกเสือชาวบ้านก่อนประทับเสวยอาหารกลางวันครั้นพอพักผ่อนพระราชอิริยาบถ ตามพระราชอัธยาศัยแล้วจึงเสด็จโดยเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งต่อไปเมื่อเวลา14นาฬิกา40นาทีทีมข่าว NBT ภาคอีสานร,รายงานจากจังหวัดอุบลราชธานี